การมีวินัยที่ศึกษาดีแล้ว พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมไว้ว่า การเป็นผู้มีวินัยที่ศึกษาดีแล้ว นี้เป็นมงคลสูงสุด ถ้าพูดถึงการมีระเบียบวินัยนั้น เราจะนึกถึงข้าราชการทหารตำรวจ หน่วยงานหรือองค์กรรัฐ หรือแม้แต่เอกชนใหญ่ๆ แต่นั่นก็เป็นเพียงระเบียบวินัยที่จะทำให้เราอยู่ในสังคม หรือองค์กรใหญ่ๆได้อย่างเป็นเอกภาพ และป้องกันไม่ให้เกิดการออกนอกลู่นอกทาง เพื่อให้เราอยู่ในสังคมหรือองค์กรนั้นๆ ได้อย่างมีความปลอดภัย และเกิดความสุขความเจริญแก่ชีวิต แต่นั่นก็เป็นเพียงกฎระเบียบวินัย แบบแผนและประเพณีต่างๆ ที่ทำให้คนในสังคมนั้นๆน่ะ ประพฤติปฏิบัติตาม ถ้าไม่ทำหรือทำตามกฎไม่ได้ ก็จะต้องถูกลงโทษ หรือถูกขับออกจากองค์กรเลยด้วยซ้ำไป แล้ววินัยอย่างไรถึงจะเป็นมงคล ถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ย เราทุกคนเนี่ยมีระเบียบวินัยในตนเองอยู่แล้ว แต่วินัยบางอย่างก็ไม่ประกอบด้วยธรรม เช่นอะไร เช่นวินัยโจรอย่างเนี้ย ลัทธิต่างๆเนี่ยที่เอ็นเอียงไปทางอำนาจนิยมอย่างเนี้ย ถือว่าไม่ชอบธรรม ไม่ประกอบด้วยธรรม จึงไม่จัดเข้าในมงคลสูตร ฉะนั้นคนที่มีระเบียบวินัยในตัวเองนั้น ไม่ว่าจะพูดจะทำอะไร ก็จะเป็นที่น่าเชื่อถือ มีคนให้ความเคารพ ทำการงานอะไรต่างๆเนี่ย มีแต่คนเขาไว้วางใจ แม้แต่ทำการค้าขาย ทำธุรกิจต่างๆเนี่ย ก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ คนที่มีวินัยนั้นน่ะ ส่วนมากจะเป็นคนสะอาดสะอ้านเรียบร้อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า คนที่มีระเบียบวินัยแล้วเนี่ย จะต้องเป็นคนสะอาดสะอ้านเสมอไป แต่โดยส่วนมาก อย่างน้อยๆ คนที่มีระเบียบวินัยนั้นน่ะ ก็ถือว่ามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่บ้าง แต่คนที่มีระเบียบวินัยนั้นน่ะ ดูจากที่มีความรับผิดชอบมากกว่า ใครที่มีความรับผิดชอบมาก ก็ยิ่งเป็นเครื่องการันตีได้ว่า ผู้นั้นเป็นคนมีวินัยมาก ในระดับหนึ่ง วินัยมาจากศัพท์ว่าวิ แปลว่าวิเศษแจ้งต่าง ก็คือดี ชัดขึ้น ให้ต่างจากคนอื่น นัยยะ แปลว่า นำไป จึงรวมกันว่า นำไปดี นำไปแจ้ง นำไปต่าง ก็คืออุบายเครื่องแนะนำนั่นเอง นำไปดีอย่างไร ก็คือใครที่มีศีลธรรมเนี่ย มีระเบียบวินัยแล้วเนี่ย ไปที่ไหนก็ดีทั้งนั้น คือหมายความว่า ทำให้ผู้รักษาวินัยดีขึ้น ยกฐานะผู้มีวินัยให้สูงขึ้น ต่างจากคนอื่น ต่างขึ้น นำไปแจ้งคือคนที่มีวินัยเนี่ยเราสามารถรู้ได้ง่ายๆว่าคนนี้เป็นคนดีแน่นอน เพราะเป็นอาการบอกแจ้งให้ทราบว่าเป็นคนดีคำว่าแจ้งแปลว่าสว่างหรือเปิดเผยไม่คลุมเครือ วินัยนำไปแจ้งก็คือเปิดเผยธาตุแท้ของคนได้ว่า คนนั้นไว้ใจได้แค่ไหน โดยดูจากการประพฤติปฏิบัตินี่แหละ ว่ามีวินัยหรือไม่มี ถ้าจะดูว่าเป็นคนดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ดูที่วินัย ถ้าหากมีระเบียบวินัยแล้วเนี่ยวินัยจึงนำไปให้แจ้ง ให้เห็นชัดว่าเป็นคนดีหรือไม่ดี ถ้าของไหนอยู่ในที่มืดมองไม่เห็นไม่รู้แยกไม่ออกว่าของนั้นน่ะดีหรือไม่ดีพอนำไปสู่ที่แจ้งแล้วเนี่ยรู้ได้ทันทีเลยว่าอันนี้ดีหรือไม่ดีนำไปสู่ที่แจ้งให้รู้ว่าเป็นคนดี นำไปต่างก็คือ ให้ต่างจากบุคคลที่ไม่มีระเบียบวินัย บุคคลที่ไม่มีศีล เราดูความแตกต่างของคนด้วยวินัย คนที่มีวินัยเราก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างคนที่ไม่มีวินัยกับคนที่มีวินัย อย่างคำที่ว่าทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟ คนจริงย่อมไม่กลัวอุปสรรค คนที่ดีจริงเนี่ยยึดมั่นตั้งมั่นในคุณงามความดี อดทนต่อการพิสูจน์ความจริงก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคหรืออันตรายต่างๆได้ คนที่มีระเบียบวินัยก็เหมือนกัน ทองคำก็เหมือนกัน แม้จะผ่านการหล่อหลอมลนด้วยไฟขนาดไหนทองคำก็ยังไม่เปลี่ยนสี ยิ่งทำให้เป็นทองคำบริสุทธิ์เสียอีก คือผ่านการลนการหลอมมามากเท่าใดก็จะยิ่งปรากฏความบริสุทธิ์ชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น ลองเอาทองคำปลอมมาเปรียบเทียบกับทองคำแท้ดู จะรู้ทันที เพราะมันมีลักษณะแตกต่างกันระหว่างทองคำปลอมและทองคำแท้ ระหว่างคนดีหรือไม่ดีก็มีสัญลักษณ์บอกให้รู้ คนดีต่างจากคนไม่ดีก็เพราะว่าเขามีระเบียบวินัย เมื่อเรามีระเบียบวินัยแล้วเนี่ย ก็สามารถเป็นเครื่องการันตีได้เลยว่าเป็นคนดี แต่ถ้าว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยวินัย มีอยู่สองอย่าง วินัยทางโลกวินัยทางศาสนา วินัยทางโลกก็คือกฎหมายกฎระเบียบหรือข้อบังคับต่างๆที่ประเทศนั้นๆ ชุมชนนั้นๆกำหนดบัญญัติ บังคับประชาชนของเขา หรือให้คนในสังกัดหน่วยงานต่างๆเนี่ยปฏิบัติตาม วินัยทางโลกนั้นน่ะก็มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับปรุงตามยุคตามสมัย เพื่อให้เหมาะสมกับความเปลี่ยนแปลงของโลก วินัยทางศาสนาก็คือศีลนี่แหละ คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เนี่ย วินัยทางศาสนานี่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงและก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ วินัยที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ยหมายถึงวินัยทางพระพุทธศาสนา ไม่ได้หมายถึงวินัยทางโลก เพราะวินัยทางโลกบางข้อเนี่ย ก็ขัดต่อศีลธรรม เช่นผู้ใดทำผิด ถ้ารุนแรงก็ถึงขั้นประหารชีวิต หรือวินัยบางลัทธิก็อนุญาตให้ฆ่าศัตรู หรือฆ่าสัตว์ได้ จึงไม่ถือว่าเป็นมงคลในทางพระพุทธศาสนา เพราะยังเบียดเบียนสัตว์อื่นอยู่ วินัยในที่นี้หมายถึงวินัยทางพระพุทธศาสนา ศีลนี้จัดอยู่ในไตรสิกขา ไตรสิกขาก็คือการศึกษาสามขั้นในทางพระพุทธศาสนา มีศีลสมาธิปัญญา ไตรสิกขาทั้งสามเนี่ย มีความเกี่ยวเนื่องกัน คือศีลเนี่ยเป็นเหตุให้ได้สมาธิ สมาธิเป็นเหตุให้ได้ปัญญา ปัญญานั้นน่ะทำให้จิตหลุดพ้นจากกิเลสได้ ถ้าเรารักษาศีลของตนได้ดีไม่ขาดไม่ด่างพร้อย มีศีลบริสุทธิ์ ก็ชื่อว่าเป็นผู้มีวินัยดี มีวินัยที่ศึกษาดีแล้ว วินัยทางโลกนั้นน่ะ ถ้าอยู่ในกฎระเบียบ อยู่ในกรอบ ไม่นอกลู่นอกทาง ก็มีชีวิตอยู่ดีมีสุข ไม่ต้องกลัวภัยอันตรายต่างๆ ที่เกิดจากการทำผิด พูดง่ายๆ สามารถอยู่อย่างสง่าผ่าเผย ยิ่งถ้ามีวินัยทางพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ก็ทำให้เกิดความสุขความเจริญทางด้านจิตใจ ย้ำว่าต้องปฏิบัติรักษาศีลจริงๆ แต่โดยส่วนมากที่เห็นกันอยู่เนี่ย ก็มีแต่รับศีล ไม่ปฏิบัติรักษาศีล แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงพวกที่ไม่มีระเบียบวินัย พวกที่ไม่มีศีล ที่ใดผู้ปกครอง หรือคนในสังคมไม่มีศีล ไม่มีวินัยแล้วเนี่ย ที่นั้นก็มักจะวุ่นวาย ที่สังคมวุ่นวายอยู่เนี่ย ก็เพราะผู้ปกครอง ไม่มีศีลไม่มีธรรม ไม่มีระเบียบวินัย ใช้ระเบียบวินัย ใช้กฎหมายแต่กับคนอื่น คือคนอื่นนี่ต้องเคารพกฎหมาย ต้องทำตามกฎหมาย แต่ผู้ปกครองกลับไม่เคารพกฎระเบียบเสียเอง หรือแม้แต่ตั้งกฎกติกามาเพื่อตนเอง อานิสงส์ของการรักษาศีล หรือผู้ที่มีระเบียบวินัยดีนั้นน่ะ มีมากมายเลยด้วยซ้ำไป มีผลทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม ชีวิตครอบครัวมีความสงบสุข ได้รับความไว้วางใจจากภรรยา ทำให้ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ไม่ต้องกลัวภัยอันตรายจากคนอื่น ใช้ชีวิตด้วยความมีสติ มีความสงบสุข ทั้งปัจจุบันและก็ในอนาคต ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้า จากองค์กร เป็นเหตุให้ได้ทรัพย์ ได้รับการยกย่องสรรเสริญ ไปไหนก็ได้รับความนิยมชมชอบ ในด้านกลับกัน คนที่ไม่มีระเบียบวินัย ก็จะได้รับผลตรงกันข้ามนี้ ถ้าคนในสังคมมีระเบียบวินัย ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนมีศีลเลยก็ไม่ได้ วินัยเนี้ยเป็นความหมายที่เจาะจง คือมีระเบียบหรืออยู่ในกฎเกณฑ์ของตัวเอง ของครอบครัว ขององค์กร ของสังคม จะเป็นลักษณะนี้ วินัยเนี้ยสามารถนำไปใช้ได้ทั้งดีและไม่ดีก็ได้ ขึ้นอยู่กับผู้ที่จะนำไปใช้ อย่างโจรอย่างเนี้ย ถามว่าเขามีวินัยไหม ถ้าอยู่ในพวกโจรก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง เป็นกฎเป็นระเบียบของโจร ถ้ายิ่งเป็นกลุ่มเป็นแก๊งแล้วเนี่ย เขาก็ต้องมีกฎระเบียบของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ วินัยจึงขึ้นอยู่กับผู้ที่นำไปปฏิบัติ จึงจะทำให้ตนเองและก็สังคมเกิดความสุขความเจริญ มีความเป็นระเบียบ วินัยที่รักษาดีแล้ว จึงทำให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้ การที่คนเราจะมีวินัยดีนั้นน่ะ เราจะต้องเห็นคุณค่าของการมีระเบียบวินัย เห็นโทษของการขาดระเบียบวินัย ศึกษาให้เข้าใจถ่องแท้ในหลักการและวิธีปฏิบัติ ทำตนให้มีระเบียบวินัยอยู่เสมอ ถ้าศีลหรือวินัยข้อใดบกพร่อง ก็แก้ไขตนเองให้ถูกต้อง นี่เป็นเหตุให้เรามีวินัยดี การมีวินัยดีนั้น ยิ่งมีมากเท่าไร ก็ยิ่งเป็นความเจริญก้าวหน้ามากเท่านั้น คนที่มีวินัยดี แม้เพียงศีลห้า ก็ยังทำให้สังคมสงบมากขึ้น เพราะสังคมที่วุ่นวาย เดือดร้อนในปัจจุบันเนี่ย เกิดจากการที่คนเนี่ยขาดระเบียบวินัยกันนี่แหละ ไม่ตั้งอยู่ในศีลห้า ถ้าไม่มีวินัยไม่มีศีลแล้วเนี่ย ก็จะทำความเดือดร้อนให้แก่สังคมและคนอื่นด้วย อย่างบทกลอนที่ว่า อันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสี สมณะไม่มีศีลก็สิ้นดี ข้าราชการไม่มีศีลก็หยาบคาย อันสตรีขาดธรรมก็ทรามชั่ว บุรุษทั่วขาดธรรมต่ำศักดิ์ศรี สมณะขาดธรรมอาลัชชี ข้าราชการธรรมไม่มีก็เลวทราม นี่แสดงให้เห็นว่าการขาดศีลนั้นน่ะ เกิดความเสียหายอย่างไร ฉะนั้นมงคลข้อนี้เป็นการฝึกตนให้เป็นคนมีประโยชน์ การมีวินัยจึงเป็นมงคลชีวิตสูงสุดในทางพระพุทธศาสนา